หากต้องการยื่นคำขอหนังสืออนุญาตนำเข้า ส่งออก และขนย้ายสินค้าน้ำตาล เลือกที่จอภาพคำขอใบอนุญาตใบรับรอง ที่ส่วนข้อมูลผู้ขอใบอนุญาตใบรับรอง จะแสดงข้อมูลเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ชื่อบริษัท รหัสผู้ส่งข้อมูล และรหัสหมายเลขอ้างอิง ตามข้อมูลที่ผู้ใช้งานลงทะเบียนไว้ที่ระบบลงทะเบียน NSW ที่ส่วนเลือกเอกสาร เลือกประเภทคำขอเป็น คำขอหนังสืออนุญาตนำเข้า ส่งออก และขนย้ายสินค้าน้ำตาล เอกสารสำหรับเลือกเป็นนำเข้าหรือส่งออก เลือกประเภทเอกสารที่ต้องการส่งคำขอ เลือกหน่วยงานที่ต้องการส่งคำขอเป็นสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กดปุ่ม Next ระบบจะแสดงจอภาพสำหรับบันทึกข้อมูลคำขอส่วน Control ที่ส่วน Control ทำการระบุข้อมูลให้ครบถ้วน ช่องข้อมูลใดเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินดอกจันสีแดงหมายถึง ช่องข้อมูลนั้นต้องระบุข้อมูลเสมอ ช่องข้อมูลใดเป็นสีดำหมายถึง จะระบุข้อมูลหรือไม่ระบุข้อมูลก็ได้ เมื่อระบุข้อมูลครบถ้วน ให้กดปุ่ม Save and Continue เพื่อบันทึกข้อมูลคำขอส่วน Control กรณีระบุข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบจะแสดงข้อความแจ้งเตือนที่ด้านบนของจอภาพ ในกรณีที่เคยมีการบันทึกคำขอไว้แล้ว สามารถคัดลอกคำขอเดิมมายื่นขอหนังสือรับรองใหม่ได้ โดยกดปุ่ม Copy from Old Request จะปรากฏไดอะล็อกสำหรับค้นหาข้อมูลคำขอที่เคยบันทึกไว้ ทำการค้นหาข้อมูลโดยกดปุ่ม Search เลือกรายการคำขอที่ต้องการคัดลอกข้อมูล แล้วกดรูป Copy ที่ท้ายรายการคำขอที่เลือก ระบบจะนำข้อมูลคำขอที่เลือกมาบันทึกเป็นข้อมูลคำขอใหม่ และสร้างเลขที่อ้างอิงเอกสารมาแสดงบริเวณมุมขวา พร้อมทั้งแสดงข้อความแจ้งว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้สามารถปรับปรุงข้อมูลคำขอที่คัดลอกมาได้ เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Save and Continue เพื่อบันทึกข้อมูลส่วน Control จะปรากฏจอภาพสำหรับบันทึกข้อมูลส่วน Detail กรณีต้องการเพิ่มข้อมูลใหม่ กดปุ่ม Add จะปรากฏจอภาพสำหรับระบุข้อมูลส่วน Detail กรณีต้องการแก้ไขข้อมูล กดรูปดินสอหน้ารายการที่ต้องการแก้ไข จะปรากฏจอภาพสำหรับแก้ไขข้อมูลส่วน Detail กดปุ่ม Back กรณีต้องการกลับไปหน้าแสดงรายการข้อมูล Detail กรณีต้องการลบข้อมูล เลือกรายการข้อมูล Detail ที่ต้องการลบ แล้วกดปุ่ม Delete เมื่อบันทึกข้อมูลส่วน Detail เรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Save and Continue จะปรากฏจอภาพสำหรับบันทึกข้อมูลส่วนเอกสารแนบ ที่ส่วนบันทึกข้อมูลเอกสารแนบ หากต้องการแนบเอกสารใด ให้กดปุ่ม Add ที่กรอบเอกสารนั้นๆ จะปรากฏจอภาพให้ระบุรายละเอียดของเอกสารแนบ กดปุ่มอัปโหลดไฟล์ กรณีต้องการเลือกเอกสารแนบจากเครื่องของตนเอง กดปุ่มเลือกจากรายการ กรณีเลือกเอกสารแนบจากเอกสารแนบที่เคยแนบไปแล้วในอดีต เมื่อระบุข้อมูลครบถ้วน กดปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลเอกสารแนบ จะแสดงข้อความแจ้งว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Back to Search เพื่อกลับไปจอภาพแสดงรายการเอกสารแนบ หากต้องการลบเอกสารแนบ เลือกรายการเอกสารแนบที่ต้องการลบ แล้วกดปุ่ม Delete เมื่อบันทึกข้อมูลส่วนเอกสารแนบเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Save and Continue จะปรากฏจอภาพสำหรับส่งคำขอ ที่ส่วนข้อมูลการส่งเอกสาร จะแสดงข้อมูลรหัสผู้ส่งข้อมูล เลขที่อ้างอิงเอกสาร และ QR Code ซึ่ง QR Code สามารถเซฟเก็บไว้เพื่อใช้สอบถามสถานะคำขอ ที่แอปพลิเคชัน e-Tagging on Mobile ได้ ที่ส่วนหน่วยงานที่รับเอกสาร กดรูปแว่นขยาย เพื่อตรวจสอบข้อมูลคำขอที่ระบุไว้ กดปุ่ม Submit เพื่อส่งข้อมูลคำขอ จะปรากฏไดอะล็อกสำหรับลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบุไฟล์ PKCS 12 ระบุรหัสผ่าน กดปุ่ม Sign ระบบจะส่งข้อมูลคำขอผ่านเกตเวย์ของ NSW ไปถึงหน่วยงานผู้ออกหนังสือรับรอง และแสดงข้อความแจ้งให้ทราบว่าดำเนินการยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว